สวัสดีพี่น้องที่กำลังรับชม มื้อนี้ก็เมนูเห็ดอีกแล้วพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ข้อยสิผัดเห็ดใส่เต้าหู้เด้อ คือเก่าหั้นละ ตำพริกกระเทียมขาดบ่ได้ เทลงน้ำมัน คั่วหอมๆ จักหน่อย เอาเต้าหู้นี่ล่ะข้อยซอยเป็นชิ้น เพราะว่ามันจั่งสิได้กินหลาย ไข่นำสองหน่วยพอ เปลือง ใส่หลายๆ คั่วสุกได้ที่จักหน่อย แล้วก็เอาเห็ดลงซั้นตั่ว เห็ดเฮาก็หลายแหน่ เห็ดเข็มนี่ล่ะ คั่วจนว่าเห็ดมันยุบเด้อ ใส่น้ำเปล่าจักหน่อย กระทะสิไหม้ ข้อยใช้กระทะไฟฟ้าเด้มื้อนี้ ตามด้วยโหระพาเพื่อกลิ่นหอมตั่ว ใส่โหระพาลงไป โหระพาแล้วก็โคเล คนให้เข้ากัน เอาปรุงบัดนี้ น้ำตาล รสดี ชูรส แล้วก็ซอสหอยนางรม แม็กกี้จักหน่อย เท่านี้ละปรุงข้อย ผัดจนว่ามันสุกให้มันเข้ากันดีแล้วไป บัดนี้แล้ว แล้วชิมอีกแล้ว โอ้ย แซ่บ นั่นแล้วแล้ว ตักใส่ข้าวฮ้อนๆ ซด โอ้ มีแฮง